สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาแนะนำเกม หนึ่งพันหกร้อย เกมนะฮะเป็นตอนที่ สิบสี่ วันนี้จะขอแนะนำเกมของเครื่องซูเปอร์ไม่ตัวทีเป็นของเครื่อง Mega Drive นะฮะชื่อเกมว่า Ghostbuster นะลองดูนะฮะบริษัทกำจัดผีนะครับลองดู Ghostbuster นี่ เพื่อนๆน่าจะรู้จักนะครับ เดี๋ยวดูโลโก้ก็จะรู้นะครับนี่ครับ Ghostbuster เริ่มแรกก็จะให้เราเลือกตัวละครนะว่าเราจะเล่นตัวละครตัวไหน ผมเลือกเป็นปีเตอร์แล้วกัน นะครับอ่า นี่เราก็นั่งคุยกันตามปกติไม่มีอะไรนะฮะไอ้ตรงนี้ อ่าปั๊บ นี่ครับ work มีงานเข้าแล้วครับ มีคนโทรมาเรื่องงานปั๊บ นี่ฮะเราก็จะได้เงินสองร้อยนี่ ไอ้ตัวที่สองพันนะฮะก็คือมันกำจัดผีให้กลับบ้านนะ ก็ไม่มีอะไรมากมีกระโดดยิงแล้วก็ปาระเบิด นะครับแต่ตัวเล็กๆน่ารักดีลองดูในภาพนี้ นี่ ยิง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  นี่ไหมฮะเอาไปแล้วครับ อุ้ย อุ้ย ถอยดีกว่าครับเพื่อนๆ เฮ้ย เกมนี้คอนเซ็ปต์มันก็คือเนี่ยกระโดดแล้วก็ยิงยิงแล้วก็กำจัดผีไปจนถึงบอส ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็คือไปเรื่อยๆเปลี่ยนตัวละครกระโดดแล้วก็ยิงแล้วก็กำจัดผี เพราะว่าคอนเซ็ปต์ของเขาคือบริษัทกำจัดผีอยู่แล้วครับ Ghostbuster นะครับ นี่นะ เก็บระเบิดเพิ่ม อ้าวเป็นระเบิดไม่ใช่เก็บนะฮะลืมกับดัก นานแล้วนะเกมนี้นี่เปิด โอ้กับดัก โอ้ยไม่งั้นผมตายกำลังจะบอกว่าไม่งั้นผมตายแน่เลย นี่นะฮะ อ๋อ โอ้โห เอาเป็นว่าเกมนี้ประมาณนี้นะครับ Ghostbuster โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ